การส่งออกทุเรียนไปจีน ทุเรียนเป็นผลไม้เขตร้อน มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศบรูไน อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ประเทศไทยเริ่มปลูกทุเรียนในปี สองพันสามร้อยสามสิบ โดยนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย มาทางภาคใต้ของประเทศไทย และเริ่มแผ่ขยายมาสู่ภาคกลางตอนใต้ และปัจจุบันมีการปลูกตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ทุเรียนเป็นผลไม้ส่งออกที่สำคัญของไทย และเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งในกลุ่มผลไม้ไทย ที่ส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก โดยมีตลาดหลักที่สำคัญคือ จีน ฮ่องกง และเวียดนาม สภาพแวดล้อมทางการเมืองและกฎหมาย รูปแบบการปกครองของจีน เป็นรูปแบบการปกครองโดยมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นสถาบันทางการ สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ ประเทศจีนมีพื้นที่ เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก ตั้งอยู่ทวีปเอเชียตะวันออก มีเส้นพรมแดนบนพื้นดินยาว สองหมื่นสองพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยมีพรมแดนติดต่อกับ สิบห้า ประเทศโดยรอบ และมีชายฝั่งทะเลยาว หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร แนวโน้มธุรกิจ ตลาดส่งออกทุเรียนไทยไปจีนจะขยายตัว สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดแสนล้านบาท ในปี สองห้าเจ็ดสาม จากปัจจุบันอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท จากความต้องการบริโภคทุเรียนของชาวจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี ส่วนแบ่งตลาดทุเรียนของไทยในจีนมีแนวโน้มลดลงจาก เก้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสี่ เหลือ เก้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกแปด จุดแข็งของการส่งออกทุเรียนไทย หนึ่ง ทุเรียนจัดเป็นสินค้าพรีเมียมราคาสูง แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณความต้องการส่งออก ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจาก Demand Driven จากประเทศจีน สอง ลักษณะตลาดของผู้นำเข้า ตลาดผู้นำเข้าทุเรียนสำคัญของโลก อย่างประเทศจีน มีลักษณะเป็นการผูกขาดเกือบสมบูรณ์ มีการแข่งขันน้อย และที่สำคัญไทยเป็นผู้มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูง หรือไทยทำให้มีการผูกขาดเกิดขึ้น สาม ด้านผู้ผลิต Big Player ในตลาดส่งออกทุเรียนมีเพียงประเทศไทย และยังไม่มีผู้ส่งออกประเทศอื่น ๆ ที่จัดได้ว่าเป็นผู้ส่งออกดาวรุ่ง สี่ ด้านภูมิประเทศและการผลิต ประเทศไทยมีเนื้อที่ให้ผลผลิต แปดแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก ไร่ มีผลผลิตต่อไร่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า กิโลกรัมต่อไร่ ห้า ด้านความต้องการ ความต้องการบริโภคทุเรียนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี จุดอ่อนตลาดทุเรียน หนึ่ง การนำเข้าทุเรียนของโลกมีการกระจุกตัวที่สำคัญในตลาดจีนเท่านั้น ขณะที่การนำเข้าจากประเทศอื่น ๆ ยังมีสัดส่วนค่อนข้างน้อย สอง การตัดทุเรียนเนื้อขาวหรือทุเรียนอ่อนไม่ได้มาตรฐานในการส่งออก สาม ระยะเวลาที่กำหนดในการจัดส่ง ช่องทางการขนส่ง สี่ เกษตรกรขาดความรู้ความเข้าใจในการพัฒนากระบวนการผลิต โอกาสในการส่งออกทุเรียน หนึ่ง ปริมาณการบริโภคทุเรียนในจีนขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุเรียนของไทย ชาวจีนส่วนใหญ่ที่บริโภคทุเรียนมีเพียงรอบนอกเท่านั้น ในตลาดจีนชั้นในยังไม่ได้เข้าไปทำการตลาด ทำให้มีโอกาสขยายตัวเพิ่มขึ้น สอง ผลกระทบด้านเศรษฐกิจต่อประเทศไทย และแนวทางการปรับตัวของภาครัฐภาคเอกชน และผู้ประกอบการไทย การจำหน่ายทุเรียนในตลาดจีนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วง หก ปีที่ผ่านมานี้ โดยที่ผ่านมาพบว่าในปี คศ สองพันสิบห้า มีการจำหน่ายทุเรียนเฉพาะในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ปัจจุบันมีการจำหน่ายทุเรียนตามท้องถนน และร้านขายผลไม้ในซอยเล็กๆ จนทุเรียนเป็นผลไม้ที่ชาวจีนส่วนใหญ่รู้จัก อุปสรรคในการส่งออก หนึ่ง การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อขั้นตอนการผ่านศุลกากร และการขนส่ง ซึ่งจะเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียน สอง ปัญหาในการส่งออกทุเรียนของไทยมาจากการประกาศมาตรการนำเข้าพืชสวน สาม ประเทศจีน มาเลเซีย เวียดนาม และอินโดนีเซีย คู่แข่งที่มีพัฒนาการเรื่องการปลูกทุเรียนแข่งกับตลาดของไทย ในอนาคต หากมีการปลูกและปรับปรุงสายพันธุ์ได้ นี่ก็อาจทำให้ปริมาณการส่งออกทุเรียนไทยลดลง สี่ หากเวียดนามสามารถปลูกทุเรียนได้ เรื่องของการขนส่งสินค้าที่เวียดนามเองสามารถขนส่งสินค้าไปถึงจีนได้ภายใน สอง ชั่วโมง ต่างจากประเทศไทยที่ต้องใช้ระยะเวลาการขนส่ง เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เหตุผลในการส่งออก การส่งออกทุเรียนเติบโต เพราะการทำข้อตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ กับหลาย ๆ ประเทศ ทำให้ประเทศคู่ค้าเลิกเก็บภาษีนำเข้าจากไทย ส่งผลให้ทุเรียนมีโอกาสส่งออกได้มากขึ้น โดยปัจจุบันทุเรียนไทยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า และปีที่ผ่านมาไทยส่งออกทุเรียนสดไปตลาดโลกรวม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ การกำหนดราคา เอฟ โอ บี คือเงื่อนไขการส่งมอบสินค้า ที่ผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบเมื่อสินค้าวางบนเรือที่ท่าเรือต้นทาง และผู้ขายต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายพิธีการขนส่งออกด้วย ส่วนผู้ซื้อจะเป็นผู้รับภาระหน้าที่ในการทำสัญญาการขนส่ง และจ่ายค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าจากท่าเรือต้นทางไปยังท่าเรือปลายทาง รวมถึงรับความเสี่ยงต่อความเสียหายของสินค้าจากจุดส่งมอบ หรือท่าเรือต้นทาง เส้นทางส่งออกผลไม้ไทยไปยังจีนคือ หนึ่ง ทางท่าเรือแหลมฉบังสู่ท่าเรือกวางโจว สอง ทางท่าเรือแหลมฉบังสู่ท่าเรือเซี่ยงไฮ้ที่เป็นศูนย์กลางกระจายผลไม้ไทยไปฝากฝั่งทะเลจีน สาม ถนนหมายเลขเก้า หรือ อาร์ เก้า จากมุกดาหาร ผ่านดานัง เข้าที่พักฮานอย แล้วสู่ปักกิ่ง ซึ่งศูนย์กลางการกระจายสินค้าผลไม้ไทยไปยังภาคเหนือของจีน โดยมีตลาดซินฟาดี้ ซึ่งเป็นตลาดผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงปักกิ่ง โดยใช้เวลาเพียง สามสิบหก ชั่วโมง วิธีการชำระเงิน ตราสารเครดิต Letter of Credit หรือ ซี แอล เอกสารที่มีขึ้นเพื่อยืนยันการชำระเงินในการซื้อขาย ที่ผู้ซื้อขอให้ธนาคารเป็นผู้ชำระให้แทน ซี แอล เป็นวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยม เพราะทำให้ผู้ขายมั่นใจว่าจะได้รับเงินค่าสินค้า ซี แอล ออกโดยสถาบันการเงินตามคำสั่งของผู้ซื้อ เพื่อแสดงเป็นหลักประกันการชำระเงิน ผู้ขายสินค้าได้รับเงินเมื่อส่งมอบสินค้า และผู้ซื้อสินค้าจะได้รับสินค้าเมื่อจ่ายเงินค่าสินค้า กลยุทธ์ที่ใช้และการจัดการตลาดระหว่างประเทศเพื่อการอยู่รอดของธุรกิจ หนึ่ง กลยุทธ์การวิเคราะห์ฤดูการขาย สอง กลยุทธ์กระจายสินค้าและการครอบคลุมตลาด